สวัสดีค่ะร้านนิดาวิกช็อปนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำการสาธิตนะคะ วิธีการใส่ฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะ รุ่น 5003 นะคะ เป็นสไตล์ผมตรงแล้วก็จะซอยสไลด์ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการใส่ง่ายมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่อาจจะยังไม่เคยใช้ในส่วนของฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไอเทมสำหรับ ลูกค้าที่อาจจะมีผมบางหรือว่าผมสั้นหรือผมด้านบน บางผมหงอกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็สามารถใช้เป็นไอเทมฮาฟวิกครึ่งหัวได้นะคะ โดยส่วนตัวแม่ค้าก็ชอบฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะ เพราะว่ามันก็ใส่สบายไม่หนักไม่รั้งแล้วก็วิธีการใส่ง่ายมากๆเลยนะคะ โดยหลักๆด้านในของฮาฟวิกครึ่งหัวก็จะมีกิ๊บตรงกลางเป็นกิ๊บเสียบนะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูด้านในก่อนเนาะเป็นกิ๊บเสียบตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีกิ๊บปอกแป๊กด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ก่อนติดเราก็ดันกิ๊บออกมาให้มันเป็นแบบนี้เนาะมันดันเข้าดันออกนะคะ มีสองฝั่งนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีเป็นกิ๊บตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตนะคะว่าการใส่ยังไงนะคะ ทรงนี้ชื่อรุ่นรหัส 5003 ความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ไซส์กลางๆประมาณกลางหลัง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเขาก็จะซอยประมาณนี้นะคะ เป็นซอยปลายนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะซอยไล่ระดับสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าเนาะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของแม่ค้าใช้เองในชีวิตประจำวันนะคะ วิธีการใส่นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าผมแม่ค้าเป็นผมแบบผมบางไม่เป็นทรง คือผมบางผมเสียเพราะว่าแม่ค้ามีปัญหาเรื่องผมหงอกนะคะ แม่ค้าย้อมบ่อยมากๆเนี่ยผมหงอกขึ้นเวิ้งตรงนี้แม่ค้าก็จะเลือกใช้ไอเทมฮาฟวิกครึ่งหัวเพราะว่ามันจะเห็นแค่ผมเวิ้งด้านหน้านิดเดียวเองนะคะ ทีนี้การใส่นะคะเราแบ่งผมด้านหน้า จริงๆผมด้านหน้าคุณลูกค้าจะ เหลือเยอะหรือเหลือน้อยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะสาธิตการใส่ทรงแรกก่อน ทรงแรกนะคะ ก็หลักๆเลยเรามัดผม ตรงกลางตรงนี้นะคะ มัดจุก ตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอากิ๊บตรงกลางเขาเสียบไปยึดให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดลูกค้าให้เหลือผมน้อย ผมด้านหน้าน้อยลูกค้าเลื่อนมามัดตรงนี้ก็ได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเหลือผมด้านหน้ามากน้อยเพียงไหน แล้วก็มัดตามที่เราต้องการ ตัวนี้เรามัดเพื่อที่จะเอากิ๊บตรงกลางเสียบให้มันยึดให้มันแน่นขึ้นนั่นเองนะคะ แต่จริงๆ โดยหลักๆ แล้วแม่ค้าใช้จริงๆ แม่ค้าใช้ฮาฟวิกครึ่งหัวเกือบทุกวันเลยแม่ค้าก็ไม่ได้มัดตรงนี้เพราะว่ามันชินแล้วมันมีกิ๊บปอกแป๊กด้านข้างมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาสาธิตการใส่ทรงแรกก่อนทรงแรกสมมุติว่า แม่ค้าจะแสกผมตรงกลาง แสกผมด้านหน้าเป็นแสกกลางแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ เป็นแบบนี้อันนี้เป็นทรงแรกลูกค้าจะเห็นผมงอกแอบเห็นผมงอกทีนี้เรามาดูว่าผมข้างหลังสมมติว่าคุณลูกค้าที่มีผมสั้นกว่าแม่ค้าหรือผมยาวกว่าแม่ค้า ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าผมสั้นโดยที่ไม่สามารถมัดผมด้านหลังได้เราใช้เป็นกิ๊บปอกแป๊กนะคะ เป็นกิ๊บดำนะคะกิ๊บดำพูดผิดกิ๊บดำเสียบตรงด้านข้างแบบนี้คือไม่ให้มันโผล่ออกมาสมมุติในกรณีที่คุณลูกค้ามัดไม่ได้นะคะแต่ในกรณีที่คุณลูกค้ามัดได้นะคะก็มัดขึ้นไปได้เลยนะคะมัดเก็บพับขึ้นข้างบนนะคะ อย่างนี้นะคะ มัดแบบนี้ มัดเป็นปอยแล้วก็ พับเก็บ นี่อันนี้แม่ค้าสอนวิธีง่ายๆนะคะ สอนวิธีการใส่ง่ายๆ เห็นไหมคะประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูนะคะกิ๊บด้านบนกิ๊บอันนี้เป็นกิ๊บด้านบนให้เสียบตรงที่เรามัดปอกแปดด้านข้างทั้งสองฝั่งให้เสียบมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเสียบเข้าไปกับผมแล้วก็ดันกิ๊บลงได้เลยส่วนด้านล่างนะคะรุ่น5003มันจะมีบางรุ่นมันจะมีแบบนี้เนาะไม่ต้องงงนะคะจริงๆมันเป็นกิ๊บเสียบเหมือนกันตัวนี้นะคะให้เสียบเข้าไปในผมเรานี่แหละเสียบเข้าไปในผมนะคะ โอเค อ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นทรงแรกนะคะแม่ค้าก็จะเหลือผมข้างหน้าไว้แบบนี้นะคะ ปึ๊บเห็นไหม เสียบเข้าไปเลยปึ๊บนี่กิ๊บปอกแป๊กด้านข้างเสียบเข้าไปกับผมจริง เห็นไหมคะจริงๆแม่ค้าสีผมอาจจะไม่แมทกันมากนะคะแม่ค้าย้อมผมงอกก็จะสีคล้ายคลึงกับสีโค้กหรือสีน้ำตาลแดงคือสีเดียวกันนะคะแม่ค้ารีวิวเป็นสีโค้กหรือสีน้ำตาลแดงให้คุณลูกค้าดูนะรหัส5003ด้านล่างเราดึงลงมาแล้วก็เอาเสียบเข้าไปตรงผมจริงเราได้เลยเห็นไหมมันก็จะเก็บผมจริงด้านในคือผมจริงเรามันก็จะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ด้านหลังความยาวมันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะแม่ค้าขออนุญาตหวีก่อน ด้านหลังมันก็จะประมาณ 45 เซนติเมตรก็กลางหลังนะคะกลางหลังแต่ว่าทรงนี้มันจะเป็นทรงซอยไล่ระดับนะคะ ด้านหลังประมาณนี้ อันนี้เป็นของแม่ค้าเองนะคะ <laughs> ใช้ ทรงนี้จะค่อนข้างใช้บ่อยช่วงนี้นะคะใช้เกือบทุกวันเลยด้านหน้าก็จะประมาณนี้จริงๆอันนี้เป็นการติดเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ติดเสร็จเราก็มาเซตทรงเขานะคะหวีเซตทรง ไหมของเราเป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน 100% นะคะไม่มีความเงาวิ้งเลยนะคะไหมจะเหมือนกับเส้นผมจริงมากๆเลยคุณลูกค้าที่อาจจะยังไม่เคยซื้อของที่ร้านนิดาวิกช็อปนะคะที่ร้านเราก็สั่งผลิตเองนะคะสั่งโรงงานผลิตเองเราเลือกไหมเองเลือกไหมที่มีคุณภาพมาให้กับคุณลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลว่าแบบไหมมันจะเงาไหมไหมคุณภาพดีไหมไหมคุณภาพที่ร้านเราดีนะคะไม่ว่าจะเป็นวิกเต็มหัว half wig ครึ่งหัว hairpiece วิกปิดผมบ้างทุก item นะคะเราผลิตจากไหมไฟเบอร์ชนิดด้าน 100% นะคะ ทนความร้อนได้ห้ามเกิน180องศานะคะอ่ะเป็นอันเรียบร้อยอ่ะทรงนี้นะคะรหัส5003อันนี้แม่ค้าทำทรงแรกให้ดูนะคะผมจริงเราแสกกลางนะคะแล้วก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็หวีเซ็ตทรงเขา ถ้าเกิดเราอยากให้มันตวัดถอยก็ตวัดปุ๊บเข้ามาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าได้รับสินค้าไปใหม่ๆทรงมันอาจจะยังไม่ได้เซ็ตทรงสวยมากแต่ว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นวิกผมหรือฮาล์ฟวิกครึ่งหัวผ่านการใส่ประมาณ 2 3 4 5 ครั้งนะคะเราหวีเซ็ตทรงเขาบ่อยๆนะคะมันจะเซ็ตทรงสวยมากๆเลยนะคะแรกๆมันอาจจะใหม่มันยังแบบยังไม่เป็นทรงมากเท่าไหร่มันอยู่ในแพ็คนะคะผ่านการใส่ประมาณ 3-4 รอบนะคะมันก็จะเซ็ตทรงสวยแน่นอนนะคะประมาณนี้นะคะสไลด์ไล่ระดับเข้ากรอบหน้าแบบนี้นะคะ45 เซนติเมตรก็ประมาณกลางหลัง มีสีสีพร้อมส่งนะคะรุ่นนี้มีดำธรรมชาติน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงน้ำตาลทองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะคะก็ ทักแชทแม่ค้าได้เลยขอดูรีวิวจากสินค้าจริงหรือดูชาร์ตสีผมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเอาชาร์ตสีมาให้ดูนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเซตทรงก่อน อ่ะทรงแรกก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดตรงนี้นะคะเราไม่อยากให้เห็นปมไม่อยากให้เห็นรอยต่อก็หาที่คาดน่ารักน่ารักนะคะเป็นอ c เซสซอรี่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโบหรือที่คาดเล็กๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เสียบได้เลย ประมาณนี้ หรือจะเป็นกิ๊บเป็นที่คาดผมก็ได้ค่ะน่ารักน่ารัก โอเค อ่ะหรือนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะขออนุญาตใส่อีกทรงหนึ่งให้ดูจริงๆผมข้างหน้าเราตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะคุณลูกค้า ทรงถัดไปก็คือ เราเอาผมข้างหน้าออกมานะคะ แบบนี้ เพื่อที่จะแบบสมมุติว่าลูกค้าก็ลองแต่งดูว่าผมข้างหน้าลูกค้าจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเส้นไหมไฟเบอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นวิก hairpiece half wig ครึ่งหัววิกปิดผมบางลูกค้าอย่าลืมซื้ออุปกรณ์การดูแลของเขาไปด้วยนะคะเป็นสเปรย์ฉีดนะคะเพื่อให้ความลื่นนะคะ เป็นสเปรย์ตัวนี้นะคะแม่ค้าขอแบบย้ำเลยนะคะเป็นสเปรย์ช่วยให้หวีง่ายขึ้นนะคะฉีดวันละ1ครั้งก็ได้ถ้าเราใช้นะคะฉีดก่อนหวีทุกครั้งนะคะแล้วก็เป็นหวีแปรงซี่แหลมๆตัวนี้นะคะสเปรย์ที่ร้านขาย100บาทนะคะหวี70บาทนะคะถ้าซื้อคู่กับพวกผลิตภัณฑ์วิกผมก็ส่งฟรีนะคะแต่ว่าถ้าซื้อแยกเฉพาะอุปกรณ์สเปรย์กับหวีก็ขอบวกค่าส่งนะคะค่าส่งก็30บาทนะคะ โอเคอ่ะทรงนี้ผมข้างหน้าสมมติว่าเราไม่อยากแบบเราอยากปล่อยออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะปิดโหนกเราก็เอาแบบอ c เซสซอรี่มาแปะปึ๊บ นี่
I think he's right.
ง่ายมากคุณลูกค้าจ๋า
The ravens of Erebor are returning to the mountain. Aye, word will spread. Before long, every soul in Middle Earth will know.
เห็นไหมแค่นี้ก็เนียนแล้ว เบาสบายนะคะคุณลูกค้าคือมันไม่ล้างหัวเลยนะคะ เป็นผมตรงแล้วก็ด้านหน้าเขาจะซอยสไลด์ไล่ระดับลงมานะคะ อ่ะทรงที่3เราจะยกผมขึ้นไปเลยนะคะยกผมด้านหน้าผมจริงเรานะคะ ยกขึ้นไปบังเลยนะคะในส่วนกรณีที่คุณลูกค้าแบบผมน้อยๆเหมือนแม่ค้าแล้วอยากแบบทำยังไงมันถึงจะตั้งไอ้ตรงผมข้างหน้าเราเนาะที่ร้านเราไม่มีไอ้ตัวรอง เขาเรียกอะไรที่มันรองให้มันนูนนะคะก็ใช้แบบเรายกขึ้นมาแบบนี้เรายีด้านในตัวนี้นะคะยีผมจริงเรานะคะ ยีเอาหวียีมันก็จะแบบพองนิดนึงนะคะมันก็จะพองขึ้นแหละ อ่ะหมุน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 แล้วก็ดันมาข้างหน้านะคะ ปึ๊บ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ <laughs> สูงเกินไปจริงๆอันนี้มันสูงเกินไปเดี๋ยวเอาลงนิดนึงนะคะก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาสูงเอาต่ำก็ลองทำดูเนาะอ่ะทรงนี้ทรงที่3จริงๆมันอาจจะทำได้นอกเหนือจาก3ทรงที่แม่ค้าสาธิตให้ดูนะคะ นี่ อ่ะรุ่นนี้นะคะรหัส5003 45เซนติเมตรนะคะ ทำไซส์แบบประมาณกลางหลังมาให้ลูกค้านะคะตอนนี้ ตัวนี้จริงๆขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเซตทรงให้ลูกค้าดูชัดๆก่อนเนาะ
They are your people. You must go.
Come with me. I know how I feel. I'm not afraid. You make me feel alive.
ก็จะประมาณนี้นะคะ
I think you
You're never us.
Now what do we know?
Boy Nottingham.
รหัส 5003 นะคะ ราคานะคะเราจัดโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่นะคะราคาระบบโอนเงิน390 บาทนะคะจัดส่งฟรีขนส่งแฟลต 1-3 วันนะคะส่วนระบบเก็บปลายทางนะคะเราขอบวกเพิ่ม20 บาทนะคะขออธิบายระบบเก็บปลายทางหน่อยนะคะว่าทำไมเราถึงบวกเพิ่มนะคะเราไม่สามารถ390 บาทโอนแล้วเก็บปลายทางเราไม่สามารถทำได้นะคะถ้าเป็นระบบโอนเงิน390 บาทได้นะคะส่งฟรีแต่เก็บปลายทางนะคะพอเราส่งแล้วทางขนส่งเขาจะมาบวกเพิ่มเรา 3% นะคะคุณลูกค้าก็จากยอดสินค้านะคะมันก็จะประมาณเกือบ20 บาทแหละก็ตีไปนะคะประมาณนั้นเนาะเราก็ขออนุญาตเก็บเพิ่มลูกค้านะคะแล้วก็มันเป็นความเสี่ยงสูงมากๆเลยสำหรับระบบเก็บปลายทางของเรานะคะลูกค้าจริงๆแล้วลูกค้าที่สั่งสินค้าเรานะคะ 98% นะคะเป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆเก็บระบบเก็บปลายทางไม่เคยเทแม่ค้านะคะแต่ว่าก็จะมีบางคนนะคะจะมีบางคนที่แบบ สั่งระบบเก็บปลายทางแล้วไม่รับของก็คือของเขาไปส่งก็ปฏิเสธสินค้านะคะแม่ค้าก็จริงๆความเสี่ยงมันสูงจริงๆนะคะระบบเก็บปลายทางก็ขอความกรุณาคุณลูกค้าถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกในระบบเก็บปลายทางเราบวกเพิ่ม20 บาทเองนะคะก็ขออนุญาตแบบรับผิดชอบรับของด้วยเวลาของไปส่งนะคะคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าไม่พร้อมที่จะสั่งสินค้าก็อย่าสั่งเลยนะคะอย่าสั่งเลยในระบบเก็บปลายทางนะคะถ้าเป็นไปได้แม่ค้าก็อยากให้โอนเงินดีกว่าแม่ค้าก็ส่งสินค้าทุกวันเลยนะคะโอเครุ่นนี้เป็นระบบ รหัส 5003 45 เซนติเมตรเป็นผมตรงสไลด์ไล่ระดับนะคะลืมบอกไปว่าความหนาแล้วก็น้ำหนักของฮาวิครึ่งหัวรุ่นนี้นะคะอยู่ที่260 กรัมนะคะไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไปคือถ้ามันเกิน260 กรัมจริงๆรุ่นยาวนะคะมันจะหนักนะคะคุณลูกค้าใส่ในชีวิตประจำวันจะแอบปวดหัวนะคะจริงๆเราใส่น้ำหนักประมาณนี้แม่ค้าใส่ทั้งวันก็ไม่มี feel ปวดหัวนะคะแต่ถ้ามันประมาณ200ถ้าต่ำกว่า260 กรัมนะคะก็คือมันจะบางแอบบางนะคะถ้าเป็นรุ่นยาวเนาะจริงๆแม่ค้า ลองทำน้ำหนัก230 กรัมมาแล้วรุ่นยาวก็ไม่รอดนะคะมันบาง <laughs> ก็เลยทำในระดับนี้260 กรัมโอเคนะคะไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไปนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าสินค้าทุก item แม่ค้าลองใช้ทุกตัวแบบลองใช้ดูก่อนว่ามันโอเคไหมสำหรับลูกค้านะคะถ้ามันไม่ดีหรือในกรณีที่ลูกค้า feedback ลูกค้าใช้แล้ว สามารถ แนะนำเราได้มันบางเกินไปมันหนาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาปรับปรุงแก้ไขนะคะเพราะว่าเราสั่งผลิตเองโดย ทางโรงงานโดยตรงนะคะโอเค รุ่นนี้นะคะฮาวิครึ่งหัวมี4สีนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตให้ดูสีก่อน สีของเรา แป๊บนึงนะคะ จริงๆสีมีสีสีนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีน้ำตาลแดงหรือสีโค้กนะคะ สีน้ำตาลแดงหรือสีโค้กแล้วก็จะเป็นในส่วนของ สีน้ำตาลธรรมชาติเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้นะคะ น้ำตาลธรรมชาติ โค้ก น้ำตาลทองจะโทนนี้นะคะ แป๊บนึงนะ ลูกค้าเห็นชัดไหมเนาะ อันนี้เป็นดำธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นชาร์ตสีนะคะดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาตินะคะ น้ำตาลกับดำธรรมชาติมันจะแตกต่างกันนิดนึง ถ้าเกิดเป็นน้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มเนี่ย เวลาออกแดดมันจะคล้ายๆสีช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ คือผมลูกค้าถ้าไม่ดำมากนะคะ ก็เลือกน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลแดงหรือโค้กนะคะ ที่แม่ค้าใส่นะคะ จะออกเป็นแบบเหมือนสีน้ำโค้กเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลประกายทองนะคะ น้ำตาลทอง โค้ก อันนี้น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติ อันนี้ดำธรรมชาติ มีสีสีพร้อมส่งนะคะ จริงๆฮาวิครึ่งหัวที่ร้านมีหลายรุ่นมากๆเลย ก็ทุกรุ่นจะมีสีสีด้วยกันตามชาร์ตที่แม่ค้าให้ดูเมื่อกี้นะคะ เอาล่ะ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะคะ รหัส 5003 ในระบบโอนเงิน 390 บาท ระบบเก็บปลายทางนะคะ 410 บาทนะคะ ทนความร้อนได้ห้ามเกิน 180 องศา สามารถรีดได้นะคะ แต่อย่าใช้ความร้อนที่สูงจนเกินไปนะคะ วิธีการทำความสะอาดลูกค้าจะใช้ครีมนวดผมหรือทรีทเมนต์หรือน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้ผสมกับน้ำแล้วก็เอาไปแช่ขยำเบาๆล้างฝุ่นล้างเหงื่อนะคะ แล้วก็บิดให้หมาดแล้วก็เอาไป จริงๆในเคล็ดลับของแม่ค้าพอมันหมาดแม่ค้าจะฉีดน้ำยาตัวนี้คือดีมากคุณลูกค้าค่ะ ฉีดเข้าไปในตัววิกแล้วแม่ค้าก็จะหวี พอหวีเสร็จก็ปล่อยให้มันแห้งเองโดยธรรมชาตินะคะ แม่ค้ามี feel รู้สึกว่ามันเหมือนมันลื่นขึ้นนะคะ ลูกค้าจะทำตามก็ได้นะ ใส่ 4-5 ครั้งก็ทำความสะอาดก็ได้นะคะ คุณลูกค้าคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะ อุปกรณ์สำคัญมาก สเปรย์100 หวี 70 บาทนะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรสั่งได้ที่เบอร์ 0905866661 หรือจะเป็น add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0905866661 นะคะ หรือนะคะสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook นะคะนิดาแฮร์พีชวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากร้านนิดาแฮร์พีชวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นด้วยนะคะ หน้าร้านอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นเลยนะคะ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดบ่าย 3 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนตุลาคม 64 นะคะ วันนี้เราอัดคลิปในเดือนตุลาคมปี 64 เนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดเดือนหน้าพฤศจิกายน 64 ไม่แน่ใจอาจจะปิดเที่ยงคืนนะคะ เปิดบ่าย 3 ถึง เที่ยงคืนแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่แน่เดือนหน้าก็คือเปิดเขาให้เปิดถึงเที่ยงคืนแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะ จะส่งสินค้าทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย คือส่งสินค้าทุกวันแม่ค้าจะตัดยอดบ่าย3 โมงนะคะ ก็จะแจ้งเลขพัสดุทาง inbox ทางข้อความให้ลูกค้านะคะ หรือสะดวกโทรมาก็ได้ 0905866661 นะคะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
To the kingdom of Erebor.